รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสค่ะ
ค่ำคืนนี้ก็อยู่กันยาวๆเลยนะครับผมก็มีปัญหาน่าสนใจนะครับ
ค่ะ อืม
สามีภรรยาความต้องการไม่ตรงกัน
อืม
ธรรมดาแล้วผู้ชายเนี่ยมักจะมีความต้องการสูง
ค่ะ
สาวๆก็แบบว่ายังไงก็ได้แต่รอบนี้เนี่ยคุณผู้หญิงกลับสูงกว่าคุณผู้ชาย
อา อา
คุณผู้ชายเริ่มขี้เกียจไม่ยอมทำการบ้านจนถึงขั้นที่ว่ามีปากมีเสียงกันแล้วนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ
จะทำยังไงดีที่ทำให้ชีวิตรักของคู่เนี่ยกลับมาแบบว่าสู้ซ่าชูรักชูรสกันได้ใหม่ครับ
ค่ะ และมีหนึ่งคำถามค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ น้องๆวัยรุ่นถามมานะคะว่า BDSM คืออะไร ทำให้สุขสมฟินเวอร์ได้จริงหรือไม่ เดี๋ยวคุณหมอมาบอกค่ะ
รักคืออะไร
ช่วงรักเลือกได้
นี่คือ สาขาการบัญชี วิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคนิคบริหารธุรกิจกรุงเทพชลบุรี มีความโดดเด่นในด้านการเรียนการสอนด้วยโปรแกรมบัญชีที่ทันสมัย แทนการใช้ระบบแมนนวลแบบเดิม ซึ่งนอกจากจะได้ฝึกปฏิบัติจากสมุดบัญชีแล้ว การเรียนจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็ยังส่งเสริมปูทางให้น้องๆก้าวสู่อาชีพนักบัญชีได้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะ แล้วก็ คลิกไปที่ สองพันหก ค่ะ แล้วลบ ค่ะ แล้วคลิกมาที่ภาษี enter ได้ไหมคะ ได้ค่ะ
สุดยอด สวัสดีครับน้องๆครับ
โจทย์รักเกี่ยวข้องกับแฟนค่ะ เดี๋ยวนี้บางคนก็ตัวเลือกเยอะ บางคนก็เลือกง่ายด้วยนะคะ
อ่า
แต่ว่าอยากถามน้องๆว่าน้องๆคิดว่า แฟนของเราแบบไหนที่เราคิดว่ารับไม่ได้ต้องเลิก ระหว่างแฟนเจ้าชู้เผลอไม่ได้เลย เผลอก็จะแบบ flirt เที่ยว flirt เที่ยวโปรยเสน่ห์ไปทั่วนะคะ หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือแฟนขี้หึงค่ะ
มายไม่ชอบส่วนไหนมากกว่ากัน
เจ้าชู้หรือขี้หึง
เจ้าชู้ค่ะ
คุยกันแชทกันอย่างนี้ถือว่าเกินไปไหม
ไม่ค่ะ
แชทไลน์กันเฮ้ยว่าไงกินข้าวหรือยังนอนหลับฝันดีนะอันนี้เกินไปไหม
ไม่ค่ะ
จับไม้จับมือกันจับไม้จับมือกันแบบเฮ้ยเพื่อนสาวเพื่อนสาวอย่างนี้โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคหมดทุกเรื่องแหละไป งั้นอะไรบ้างสำหรับมายที่คิดว่ามันเยอะเกินไปคะ
รับไม่ได้
แอบไปหาแฟนเก่าค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ครับ ชื่ออุ้มครับ
น้องอุ้ม
พี่อุ้ม พี่อุ้มนะครับผมพี่อุ้มมีแฟนยัง
มีแล้วครับ
อ๋อ
แหม แหมพูดถึงก็เขิน
บอกไม้บอกมือให้แฟนที่บ้านหน่อยได้ไหมบอกไม้บอกมือให้แฟนที่บ้านหน่อย สมมุติว่าแฟนไม่ดูอยู่บอกไม้บอกมือให้สาวๆทางบ้านหน่อยครับ พี่อุ้มถามหน่อยว่าทุกวันเนี่ยสาวๆนี่เรารู้สึกว่าสาวๆเจ้าชู้มากขึ้นบ้างไหม
มาก
เป็นยังไงสาวๆเจ้าชู้เนี่ยเคยเจอไหมพี่อุ้มเคยเจอกับตัวไหม ยังไงพฤติกรรมเจ้าชู้ของสาวๆนี่ประมาณไหน
แบบไม่เข้าใจกันครับ
ค่ะ
เห็นเขามีแล้วก็อยากมีมั่งครับ
โอ้
ก็คือเห็นว่าผู้ชายเจ้าชู้ได้ ก็เลยคิดว่าตัวเองเจ้าชู้ได้เหมือนกัน
ครับ
แล้วผู้หญิงขี้หึงล่ะพี่อุ้มโอเคไหม
ไม่ครับ
ไม่ชอบผู้หญิงขี้หึงและในระหว่างสองอย่างเนี่ยพี่อุ้มเรียกว่าเอ้ยเป็นผู้ชายเราเบื่อแบบไหนพฤติกรรมแบบไหนมากกัน
สาวเจ้าชู้หรือสาวขี้หึง
ขี้หึงครับ มันน่าเบื่อครับ
อ๋อมันขี้หึงแล้วมันน่าเบื่อ มันจุกจิกไปหมด
ครับ
ไม่เข้าใจเลย
ครับ
อึดอัด
เราเคยทะเลาะกับแฟนบ่อยไหมเรื่องขี้หึง
บ่อย
สามสอง action
เลิกคุยกับเพื่อนของเธอได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะนี่มันเป็นเพื่อนรักเรา
ก็เราหึงอ่ะเราไม่ชอบอ่ะ
ทำไมเธอไม่ชอบอ่ะ
เอาก็เธอมากเกินไปอ่ะเธอไปกับมันสองคนแล้วเราอ่ะ ปล่อยเราไว้บ้านนี้เหรอ
โอ้ผมเขาว่ากันว่า
เขารักเพื่อนมากกว่า
โอ
อ้าวก็
้
ใจร้าย
ก็ไปอยู่กับเพื่อนสิ จะมาคบกับเราทำไมตั้งแต่แรกอะ ชอบแบบไหนทำไมไม่เลือกตั้งแต่นั้นตั้งแต่แรกอะ
นี่
ก็พี่ลืมเพื่อนไม่ได้อะ
สรุปเพื่อนหรือแฟน
นี่
อ่ะพี่อุ้มฟันธงให้พี่หน่อย
แฟนแบบไหนที่เรารับไม่ได้คะพี่อุ้มต้องเลิกเลยระหว่างเจ้าชู้หรือขี้หึง
ขี้หึงครับ
ขี้หึง
โอเคขอบคุณนะครับพี่อุ้ม
ขอบคุณค่ะ ระหว่างเจ้าชู้กับขี้หึง เด็กๆเขารับแบบไหนไม่ได้มากกว่ากันนะคะ
แฟนแบบไหนรับไม่ได้ ผลโพลจากน้องๆ หกสิบห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ รับไม่ได้ถ้าแฟนเจ้าชู้ ส่วนอีก สามสิบสี่จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รับไม่ได้ถ้าแฟนขี้หึง เลิฟติวเตอร์คิดว่าแฟนแบบไหนต้องเลิกมากกว่ากันครับ
เวลาพูดคำว่าเจ้าชู้เนี่ยคนที่เจ้าชู้จำเป็นต้องเป็นคนมีเสน่ห์ไหมครับไม่ใช่ บางคนเนี่ยเขามีเสน่ห์แต่เขาอาจจะไม่เจ้าชู้ก็ได้ใช่ไหมครับเช่นถ้าเกิดเรามีแฟนเราซึ่งเป็นคนมีเสน่ห์ไปไหนใครก็รักเป็นคนอัธยาศัยไมตรีดีเงี้ยเราก็ต้องเป็นคนใจกว้างนะไม่ว่าแฟนเราจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเพราะเขาเป็นคนมีเสน่ห์ไปไหนแล้วคนรักแต่
ค่ะ เป็นคนน่ารัก
คือต้องมองให้ออกว่าไอ้การที่เขาเป็นคนน่ารักนั้นน่ะ
อืม
เขาก็ต้องมีคนมาคบหาสมาคมเยอะ
ค่ะ
แล้วเรามีคนที่น่ารักอยู่กับเราแล้วถึงเวลาเขาก็กลับมาอยู่กับเราเขาไม่เคยทำอะไรให้เราไม่สบายใจแบบนั้นเรียกว่ามีเสน่ห์ใช่ไหมโลกถูกต้องไหมครับ
อืม
เข้าใจนะ แต่ถ้าไอ้คนที่เจ้าชู้เนี่ยถึงบอกเจ้าชู้บางทีไม่มีเสน่ห์บางทีหน้าตาดูไม่ได้เลยผู้หญิงก็หน้าตาได้แต่มันเก่งอะมันเข้าใจจิตวิทยาของอีกคนอะไรต่างๆแล้วมันทำให้อีกคนนึงเนี่ยเออชอบเขาอะ
ค่ะ อืม
แบบนั้นเขาเรียกว่าเจ้าชู้เจอไหนก็จีบไปเรื่อยอย่างนั้นเรียกว่าเจ้าชู้ถูกต้องไหมครับเข้าใจนะอันนี้นะ ส่วนไอ้คำว่าขี้หึงเนี่ยมันต่างกับหึงนะ ถ้าเอาตามคำจำกัดความคือเวลาหึงเนี่ยก็คือคล้ายๆว่าไม่ฉันไม่อยากให้เธอทำแบบเนี้ยฉันเป็นห่วงเธออย่างเงี้ยไอ้นี่เธอก็ไม่ชอบเงี้ยมันมันเป็นความรู้สึกใส่ใจอ่ะ
ค่ะ อื
ไม่มากไปแต่ขี้หึงเนี่ยคือมันมากเกินขนาดคือเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ยังหึงเรื่องพี่ภูมิบอกอ่ะเออหมูหมากาไก่ดันไปชอบก็หึง
ม เพื่อนก็หึงรถก็หึง
เพื่อนก็หึงแมวก็หึงหมาก็หึงไอ้แบบนั้นก็เรียกขี้หึงก็คือภาษาไทยก็จะแปลว่าพวกไร้สติ
<laughs> ค่ะ อืม
สังเกตไหมครับงั้นถ้าเกิดน้องๆถามผมนะครับผมอยากจะถามน้องอีกอันหนึ่งพวกน้องจะได้รู้ข่าวค่ะพวกเธออ่านหนังสือพิมพ์บ้างไหมดูข่าวกันบ้างไหมดูโทรทัศน์บ้างไหม ระหว่างเจ้าชู้ขี้หึงอันไหนอันตรายกว่ากัน เห็นไหมมันตอบตรงกันเป๊ะเลยขี้หึงนี่อาจจะตายได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับเพราะว่าเมื่อเกิดขี้หึงขึ้นคนที่ขี้หึงนั้นระแวงไหมครับ ระแวงแล้วมโนไหมครับ คือคิดเองใช่ไหมคิดแล้วถามไหมไม่ถามคิดแล้วคิดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าแฟนแบบไหนอันตรายต้องเลิกเนี่ยผมตอบได้เลยเพราะลูกสาวผมบอกแล้วนะถ้าแฟนเองขี้หึงนั้นเลิกเดี๋ยวนี้เลยพ่อไม่อยากเสียลูกสาวนะมัน ผู้ชายก็เหมือนกันแต่ก่อนแต่ก่อนจะเป็นเฉพาะผู้หญิงนะเดี๋ยวนี้ดูสิล่าสุดนี่ใครนะตำรวจสาวยิงแฟนเปี้ยงเลยเพราะขี้หึงสรุปว่าคนที่ขี้หึงนั้นอันตรายครับถ้ามีอยู่ต้องเลิก แต่ต้องเลิกแบบเนียนๆนะไม่งั้นตาย
ค่ะ
ส่วนเจ้าชู้นะ พวกเธอเคยสังเกตไหมคนเจ้าชู้เนี่ยเกรงใจแฟนทุกคนอ่ะโดยเฉพาะตอนที่เรายังทำเสมือนเรายังจับไม่ได้ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเออถูกต้องไหมลูกๆผู้ชายจำได้ไหมแล้วถ้าเรามีแฟนที่เป็นผู้ชายผู้หญิงที่ท่าทางเขาเจ้าชู้เนี่ยเราจะเพิ่งทำท่าจับได้เพราะถ้าเราลองทำท่าจับไม่ได้เราเป็นต่อครับเขาต้องกลัวเรา
อืม
แต่พอจับได้เขาเลิกกลัวแล้วครับเพราะเองรู้แล้วอ่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเจ้าชู้เนี่ยจัดการง่ายไหมง่ายจำไว้แต่พวกเราส่วนใหญ่จะทำใจไม่ได้เพราะเรายังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหมลูกๆใช่ไหมครับ
อ๋อ
อีกหน่อยพอเริ่มทำงานมีครอบครัวแล้วเนี่ยนะเขาไม่เอาคนขี้หึงกันหรอกครับเพราะว่าอันตรายนะเพราะฉะนั้นถ้าถามผมไงๆก็ขอฟันธงเพราะฟันธงมาสิบปีแล้วว่าอันตรายที่สุดที่ต้องเลิกคือคนขี้หึงครับเพราะว่าชีวิตทำอะไรไม่ได้เลยนะอีกคนมันจะระแวงแคลงใจอยู่ตลอดเวลาคือเจ้าชู้มันก็ระแวงอ่ะแต่พอสู้ได้นะแต่ขี้หึงนี่จะทำอะไรก็ไม่ได้ไปผิดเวลาก็ไม่ได้กลับเวลาก็ไม่ได้ตกลงเราก็ประสาทจะไม่ต้องทำงานอะไร
ค่ะ ค่ะ จริงค่ะ
นะครับโอเค
รักคืออะไร
ช่วงติวรักเต็มร้อย
ได้เวลาของติวรักเต็มร้อยนะคะ คืนนี้มีเคล็ดลับประคับประคองชีวิตคู่มาฝากกันด้วยค่ะ จากกูรูรักสุดยอดของเราท่านนี้นะคะ คุณหมอโอนายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุล สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับผม
หมอสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ มาที่คำถามแรกนะคะ ถามเข้ามาทาง Facebook ของชูรักชูรสค่ะ ถามมาว่าดิฉันตอนนี้อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเท่ากับสามีเลยนะคะ ช่วงนี้สามีมีอารมณ์น้อยลงค่ะบ่นว่าแก่
อือฮึ
แต่ดิฉันเนี่ยยังมีอารมณ์นะคะ ดิฉันผิดปกติไหมคะคุณหมอ
อือฮึ
แล้วควรแก้ไขยังไงดีคะ เขาบอกว่าแก่แล้วพักๆบ้างเถอะอืมเรามีลูกสาวกัน สาม คนค่ะ
อือฮึอืม
อายุสิบหก ปี
อืม
สิบสี่ ปี และคนเล็ก สิบ ขวบค่ะ ตอนนี้ลูกคนกลางเนี่ยอยู่บ้านทุกวัน
อือฮึ
เพราะว่ากลับไปเรียนไม่ได้ต้องเรียนออนไลน์ค่ะ ช่วงโควิดนะคะคุณหมอ
อืม
ปกติเราจะเข้าหาเขาบ้าง เขาเข้าหาเราบ้าง แต่ช่วงนี้เนี่ย
อืม
เราเนี่ยต้องเป็นฝ่ายเข้าหาเขาตลอดเลยค่ะซึ่งประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือว่าเดือนละครั้งนะคะ
อืมอืม
ช่วงที่ลูกหลับแล้วหรือว่าช่วงเช้ามืดค่ะ เขาตอบสนองบ้างเหนื่อยบ้างง่วงบ้างค่ะ
ครับ
ดิฉันเนี่ยก็จะนอนกับลูกนะคะ ส่วนเขานอนห้องรับแขก เพราะว่าชอบเปิดทีวีทิ้งไว้ทั้งคืน ไม่เปิดก็จะนอนไม่หลับค่ะส่วนดิฉันถ้าเปิดทีวีก็จะนอนไม่หลับนะคะ
อือฮึ
ก็เลยแยกกันนอนเป็นแบบนี้มา สี่ถึงห้า ปีแล้วค่ะ จะแก้ยังไงดีคะ
โอ้ แก้ที่ฮวงจุ้ยเลยครับ <laughs> ห้องนอนนะครับ คือผมก็ยังยืนยันคนไทยชอบเลี้ยงลูกกลางเตียงนอน
ยังไงดีคะ อืม
แล้วไปเป็นมามาเธอก็เป็นแม่ของเด็กคนนี้ฉันก็เป็นพ่อของเด็กคนนี้แต่ความเป็นผัวเมียหายหมดแล้วผลสุดท้ายก็พอลูกเนี่ยเนี่ยตอนนี้สิบขวบสิบสี่ขวบสิบหกปีเนี่ยเดี๋ยวพออีกสิบปีเขาก็เป็นวัยรุ่นเป็นสาวเป็นอะไรเขาไปหาเพื่อนหมดตอนนั้นพ่อกับแม่ไม่มีเรื่องคุยแล้วทำตัวไม่ถูกครับพอลูกโตแล้วพ่อแม่ทำตัวไม่ถูก
ค่ะ อา ค่ะ อืม กลับมาจีบกันใหม่
กลับมาจิกมาไหนถูกต้องฮะคืออย่างอ่ะ จะกำลังพูดว่าอย่างผม
ยังไงคะยังไง
เกือบหลุดเกือบหลุดเอานี่ออกอากาศด้วยนะครับ
คือแยกห้องได้ไม่เป็นไรเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมี
ค่ะ
private life มีสไตล์การนอนที่แตกต่างกันผมกับภรรยาเนี่ยอุณหภูมิห้องก็แตกต่างกันผมชอบแบบมืด
ค่ะ ค่ะ อืม
มืดแบบสโลสโลมีไฟมีกิจกรรมอ่านนู่นอ่านนี่ดู YouTube อะไรก่อนนอน
ครับ
ค่ะ
เมียผมชอบอ่านหนังสือแล้วปิดไฟนอน ถ้าไปนอนโรงแรมด้วยกันนี่วันนั้นมีปัญหา
ตีกัน
ใช่อย่างเนี้ยลูกมานอนด้วยกันเนี่ยกับแม่เนี่ยการเข้าหาที่พ่อจะไปหาแม่หรือมีอันเนี้ยแล้วพ่อไปอยู่ห้องห้อง
อืมห้องห้อง
รับแขก
ห้องรับแขกก็เอาโซฟาเลยเนาะ
รับแขก ห้องกลางบ้าน โซฟารับแขก
เซ็กโซฟาไป search ดูนะครับมันเป็น curve อย่างเนี้ย
โอ้ ค่ะ
อ่าอย่างนี้
curve เล็กกับ curve ใหญ่นะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนท่วงท่าลีลารัก
ยังไงคะ
อืม
ได้คราวนี้ต้องบอกว่านี้ครับว่าตอนนี้อายุ
โอ้
สี่สิบเจ็ด ทั้งคู่เนี่ยมันเป็นช่วง mid life crisis
อืม
ให้ระวังนะครับเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เราเฉา
ครับ
เฉาแล้วแบบชีวิตมันจะไม่มีชีวาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยมากในวัยวิกฤตวัยกลางคนเนี่ยคือถ้าเป็นชีวิตคู่นะครับคือนอกใจ
อืม อืม
อืม
แต่ถ้าเป็นโสดนะฮะคืออยากมีผัว
ค่ะ
แต่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่มีอยู่
ระวังว่าสามีเนี่ยวัยสี่สิบกว่า
อ๋ออยากมีผัว
โอ
อย่าเอาเรื่องตัว้เองมาบอก
แม่เอ้ย
เออ คุณได้ไหมอายุ
คือผู้หญิงวัยสามสิบกว่าเนี่ยอาจจะมาจ๊ะเอ๋กับสามีเราที่วัยสี่สิบกว่าแล้วเนื้อ
อ่า
อืม
หอมแล้วก็มีฐานะมั่นคงแล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าสามีเนี่ยเขาไม่เป็นฝ่ายหาเราเพราะเขาอาจจะขี้เกียจเขาอาจจะนอนกับลูก
ค่ะ
เข้ายาก
เขาอาจจะเหนื่อยและเขาอาจจะรู้สึกว่าให้หาสถานที่ที่เหมาะสมอ่ะคือต้องออกไปฮันนีมูนกับสามีกับภรรยาบ่อยๆอ่ะ
อืม
ทำตัวเหมือนตอนเป็นเป็นแฟนกันน่ะ
อืม
ค่ะ
คือไม่ต้องว่ากิจกรรมทุกครั้งของพ่อแม่ลูกจะต้องไปกันทั้งขโยง
อืม
นะครับไปกันเป็นชีวิตคู่แล้วเป็นบรรยากาศของสามีภรรยาแล้วก็พยายามหาอะไรใหม่ๆในชีวิตคู่ไม่ใช่ทำใช้ท่าเดิมๆรู้หมดว่านาทีนี้จะต้องเอามือมาจับ
ค่ะ
รู้นาทีนี้
เป็น แพตเทิร์น อย่างนั้นเลยนะคะ
คือให้มีอะไรที่เดาไม่ได้ให้มีอะไรตื่นเต้น
ค่ะ
อืม
ใหม่ๆเปลี่ยนที่ก็ยังพอทนแต่ถ้าเปลี่ยนคนก็พอกันทีนะ
โอ
นี
ครับ
้อันนี้ชอบ
่
แต่ผมว่าจริงๆแล้วในมุมมองของคุณผู้ชายตรงเนี้ย
ครับ
คุณผู้หญิงอาจจะต้องเข้าใจหน่อยด้วยว่าด้วยสถานการณ์ที่คุณผู้หญิงเนี่ยนอนกับลูกสามคนการที่คุณผู้ชายจะเข้ามาสะกิดเนี่ยยากแต่คุณผู้ชายอยู่ในห้องรับแขกกันแล้ว
อืม อืม
อาจจะง่ายกว่าสำหรับเราที่เราเป็นคนเดินออกไปลูกปล่อยลูกๆนอนหลับไป
อืมอืม อืม
แล้วเราเป็นคน initiate หรือเป็นคนเริ่มสะกิดก่อนนะครับเพราะ
อ่าแล้วก็ใช้
อ่าแล้วก็โซฟานั่นแหละโซฟา
โซฟานั่นแหละโซฟาแนะนำไป search คำว่าเซ็กโซฟาหารูปไปดูเลยครับ
คำถามต่อไปของเราครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจคุณหมอครับผมอยากทราบว่า BDSM
อืม
มันทำให้สำเร็จความใคร่ได้จริงหรือเปล่าผมสงสัยมากคุยกับเพื่อนพวกมันก็อยากลองครับ
อืม
แต่ผมไม่กล้าเพราะว่ามันดูโรคจิต
อ
คนแบบไหืนถึงจะมีอะไรกันแบบนั้นได้
ม
อืม
อา
ผมอายุสิบแปดปีนะครับเคยดูมาจากหนังโป๊
ครับ
เป็นอะไรคะเผื่อคุณผู้ชมบางท่านยังไม่รู้จัก
คือมันเป็นพฤติกรรมทางเพศของคนกลุ่มหนึ่งที่ใช้คำว่ารักเบาๆแต่เอาแรงๆ
<laughs> บางคนก็รัดซะแรงเลยนะคุณหมอ
โอ๊ย
รัดแรงๆนะครับ
รักบอกเอาแรง
เอ่อเป็นรส <laughs> ชอบอะ
ชอบชอบ
ชอบ คือมันเป็นรสนิยมของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ใช่คนส่วนใหญ่นะครับเราเห็นเราอาจจะรู้สึกโอ้โหแบบว่าไม่คุ้นเคยอ่ะเหมือนฝรั่งอ่ะมามาเมืองไทยแล้วเขาเห็นคนไทยกินตีนไก่อ่ะ
ค่ะ
อ่า
กินหัวเป็ดอ่ะ
อา ค่ะ
กินหมึกสดๆเป็นๆ
อ่า
อืม
เนี้ย ก็เป็นเรื่องของมันก็ไม่ถึงขนาดวิตถารหรอกแต่มันแค่ว่าเปิดพิสดารพวกเนี้ยผมเคยเข้าไปสูงสิงคือเข้าไปดูกิจกรรมในชมรม
อีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว
ค่ะอยู่ในชมรมนี้เหรอคะคุณหมอ
เอ่อเป็น
เป็น
บี
เข้าไป
ประธาน
ดี เอสเอ็มค่ะ
observe เป็น observer
ค่ะ
แต่ละคนไม่เหมือนกัน พวกเอ่ออ่ะ บี ดี เอสเอ็ม
B เนี่ยคือ
เอสเอ็ม
B bondage คือผูกมัด
bondage
บางคนผูกเชือกแขวน
อ่า
ค่ะ
เอามีศิลปะของการผูกเชือกเลยนะครับเขาเรียนรู้กัน
โอ้ ค่ะ
มีชื่อศัพท์ภาษาญี่ปุ่น
ใช่ครับ
คืออะไร
เลยอ่ะ
ญี่ปุ่นจะมีแบบหลายเงื่อนหลายอะไรมัดปากมัด
อ่ะ
โอ้โฮ
ตัวขึง
เป็นงานศิลปะงานศิลป์
โอ
อืม
อ่าคน้ ถูกมัดก็จะมีความสุขอ่า
ครับ D คือ discipline
แล้วก็ดี อ่า
เหมือนกับเป็นเหมือนแบบมี
มีกฎกติกา
โดนสั่งสอนกฎกติกา มีมีผู้ให้ให้อำนาจมาลงโทษอะไรเงี้ยคุณต้องอย่างนี้
อืม อ่า
อืม
อย่างนี้อย่างนี้โดนตีดื้อใช่ไหม
ชอบถูก
discipline
โดนตีใช
ลงโทษเงี้ยเหรอ?
อืม่บางคนแบบว่าต้องคลานแล้วคนหนึ่งแบบเอาคล้องคอเป็นหมาแล้วก็
จูงเป็นหมาอะไรเงี้ย
เดินคลานไปเรื่อยๆบางคนชอบให้เยี่ยวใส่อ่าบางคน
อืม อืม
อืม
เอาถุงพลาสติกมามัดหัวแล้วก็เจาะรูตรงนี้แล้วก็หายใจทางช่องปาก
ค่ะ
สักครึ่งชั่วโมงผมก็นั่งดูผมก็แบบเฮ้ยแบบเป็นไรเปล่าจะเป็นไรเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าหมอหมอไม่ต้องสงสารเขามีความสุขเขามีความสุข
เออ ออกซิเจนจะพอไหม?
อืม
อ่าภาวะ hypoxia สำหรับคนบางคนเนี่ยทำให้ตื่นตัวทางเพศ
อืมมันต้องบิดคอรัดคออย่างเงี้ย
อ่าบางคนถึงไปช่วยตัวเองในในตู้เสื้อผ้า
อืม
ที่แบบว่าอับ
อากาศน้อย
อับอากาศนะครับตรงนี้เป็นเรื่องของรสนิยมทางเพศถ้าคุณไม่ใช่คุณไปคุณดูแล้วคุณก็
ค่ะ
งง
ไม่ใช่อ่ะฉันไม่ทำอ่ะบางคนใช้แบบมีดกรีดมีดแบบใบใบมีดกรีดบางคนใช้เข็มแทงเป็น
อืม อืม อืม
อ๋อ
แถวๆเราดูแล้วโอ้เสียวชิบหาย
ที่ช็อตยุงช็อตแมงวันแบบตึ๊ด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 อะไรเงี้ย
อ่า อ่าบางคนใช้แส้ตีแส้แส้
ค่ะ โซ่แส้กุญแจมือ
ใช่
ใช่มันคือโซ่แทรกกุญแจมือ
แต่คนไม่เหมือนกัน
อืม
ก็ S ก็คือซาดิส
อ่า
ค่ะ
นะซาดิสก็คือผู้ที่ชอบ
ฝ่ายกระทำ
ฝ่ายกระทำเขา M ก็คือ masochist หรือว่าผู้ที่ชอบรับความความเจ็บปวด
อือ
อืม
ก็คือ bondage discipline sadist
หือ
อืม
masochist
แล้วพวกนี้เขาแยกแยะเลยของเขาเองเลยว่ารสนิยมของเขาเนี่ยตรงกับแบบไหนแล้วเขามาแลกเปลี่ยนดูกันเรียนรู้ซึ่งกัน
ค่ะ
อืม
และกันซึ่งถ้าเราไม่ใช่ไปดูก็ไม่ใช่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นให้หาคู่ที่ตรงกันครับ
อืม อืม
ค่ะ
บางคนเนี่ยมาเจอคู่ที่แบบว่าเอ้าแต่งงานไปแล้วเพิ่งมารู้เอาทีหลังว่าสามีชอบแบบตบตีแต่ผู้หญิงไม่ชอบ
อ้อ อ้อ
ถ้าอย่างนี้คือสามีก็อยากจะตบตีแต่ผู้หญิงก็ไม่ยอมผลสุดท้าย
อืม
อืม
ก็อยู่กันไม่ได้เพราะฉะนั้นถามว่าผิดปกติหรือเปล่าคือให้ถือว่ามีปัญหาหรือไม่มีปัญหาถ้าสามีชอบตบตีภรรยาชอบถูกตบตี
ค่ะ
อืม
อืม
ตื่นตัวทางเพศอันนี้ไปด้วยกันได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องรักษานะ
อืม
ค่ะ
ครับถ้ามาหาจิตแพทย์จิตแพทย์จะบอกว่าให้ใช้ชีวิตแบบไม่มีปัญหาให้หาคู่นอนที่มีรสนิยมแบบตรงกันกับคุณ
อ่า ทีเนี้ยมีเด็กวัยรุ่นเพราะว่าตอนเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างดังหมอ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็อาจจะไปดูหนังโป๊ดูหนังใหญ่อะไรมาอยากลองนะครับนี่ก็บอกว่าผมกับเพื่อนๆก็อยากลองแต่มันดูโรคจิต
อืม ค่ะ
อ่าจะแนะนำยังไงดีว่าลองดูไหมหรือลองพูดคุยกับผู้หญิงหรือควรจะยังไงดีสำหรับเด็กพวกนี้
อืม
ลองได้ถ้ามันไม่มีอันตราย
ลองดูกับเพื่อนที่อยากลอง
ค่ะ
<laughs> ผมว่าพวกนี้นะเออผมว่าวัยรุ่นน่ะอยากเรียนรู้อะฮะ
เพื่อนผู้ชาย
ค่ะ เป็นวัยอยากลองจริง
แต่ แต่โดยทั่วไปเราก็กินอาหารตามปกติเราก็ไม่ได้เป็นพวกเปิดพิสดารน่ะ
อืม
ๆค่ะ
นะครับ
ผมว่าถ้าแบบอยากลองจริงมันอาจจะมีในแบบเชิงเบาๆซึ่งแบบเป็นกุญแจมือเล็กๆเล่นๆหรือว่าที่รัดข้อมือเล่นๆกับหัวตรงหัวเตียงเบาๆอะไรเงี้ย
อืมอืม อ่า รัดมือไม่เป็นไรแต่ถ้ารัดคอเนี่ยอาจจะมีปัญหา
อ่าอันตรายอันตราย
เอออย่าให้อันตรายถึงชีวิต
นะครับ อย่าให้เสี่ยงอย่าให้ไป
อืม
อ่า
อยู่ในที่สูงนะครับ
ค่ะ
อืมแล้วก็ถ้าเกิด
อืม
โอ้
ว่าอยากจะลองจริงก็ใช้อะไรที่มันไม่ได้ขืนผู้โดนกระทำสมมติว่าเราเอาแค่ผ้าพันคอบางๆมาผูกข้อมือให้มันเป็นเหมือนกับเป็น acting แต่ถ้าเขาไม่เขาไม่โอเคจริงเขาสามารถที่จะดึงมือหลุดได้อะไรเงี้ย
อือฮึ อืม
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 แล้วก็ลองเล่นๆดูได้ครับแต่ว่าอย่าไปถึงขั้นที่เราเห็นในตัวหนังนั้นมันเป็นนักแสดงมืออาชีพ
แล้วพอลองแล้วเราพบว่ามันก็ไม่ได้ตื่น
อืม
ใช
เต้นอะไรมันก็ไม่ใช่เรานะ
่
ค่ะ
ครับก็กลับมาสู่ครรลองของคนทั่วไปที่เขาทำกัน
ค่ะ
ใช่ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณหมอโอคนเก่งของเรานะครับนายแพทย์สุกมลวิภาวีพลกุลคุณหมอขอบคุณมากครับ
อือฮึ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรหญิงนะคะ จาก Mommy and Stuff ค่ะ รองเท้ามาดามฟลามิงโก้นะคะ
ลาไปก่อนเจอกันใหม่ได้สัปดาห์หน้าที่เดิมเวลาเดิมกับรายการชูรักชูรสนะครับคุณนายทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
ตัวซีเองเนี่ยซีเป็นคนใช้เยอะมากใช่ไหมแต่ว่าซีเป็นคนระวังในการใช้กับเด็กๆในบ้านซีมาก เช่นลูกซีแบบสองขวบครึ่งอย่างเงี้ย ถ้าอยากฟังเพลง Baby Shark non stop ตัวเองต้องสามารถเดินไปสั่งงานลำโพง Google ได้ซีก็เลยสอนก็แบบให้โอเค Google สำเนียงก็จะมานะคะ หรือแบบคำว่า Baby Shark เงี้ยก็ต้องออกให้ชัด แต่ห้ามเด็ดขาดก็คือห้ามทิ้งลูกไปกับจอ เทคโนโลยีเป็นดาบสองคมอยู่กับมือใครเป็นคนใช้ ส่วนตัวซีก็ยังคงพูดแบบเดิมเหมือนที่ซีพูดมาตลอด สิบ ปี คือเทคโนโลยีไม่เคยผิด ผิดที่คนใช้งานผิดตลอดเวลาเลยค่ะ ก็ take care กันนะคะ
รักคืออะไร